ถุงทองมาสวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะคะ วันนี้ถุงทองอารมณ์ดีนะคะ เขามานั่งชมวิวอยู่ตรงประตูนะคะ ถ้าเขาอารมณ์ดีเขาจะ เขาก็จะแบบนี้แหละค่ะ มานองมองนู่นมองนี่นะคะ ถ้าถ้าน้องๆมาเล่นด้วยเขาก็จะเล่น เขาก็จะหยอก แต่ถ้าเขาอารมณ์ไม่ดี ถ้าใครมาใกล้มากวนเขา เขาก็จะลุกแล้วก็เดินหนีหนีไปนะคะ ถุงทองเขาเป็นลูกโทนนะคะ เขาเป็นลูกแม่สามสี เขาเป็นลูกโทน เป็นลูกตัวเดียวเลยนะคะ เกิดมาโทนๆเลยตัวเดียวเลย แม่สามสีคลอดเขาออกมานะคะ นุกก็สำรวจร่างกายเขาตอนที่เขาเกิดมา นุกเป็นคนตัดสายสะดือให้ถุงทองนะคะ นุกก็สำรวจร่างกายน้องว่า เอ้า ทำไมน้องถึงขางอข้างนึงนะคะ ขาหน้างอข้างนึง แล้วก็งอแบบงอแบบยืดไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ขาขาลีบด้วยนะคะ ก็เลยรู้แล้วแหละว่าน้องพิการ ก็ก็ไม่คิดว่าเขาจะแข็งแรงมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ เขาก็อยู่มาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ด้วยความด้วยความที่เดินสามขานะคะ แต่ตอนเป็นเด็กเขาก็เดินเล่นซุกซนได้เหมือนแมวเด็กทั่วไป เพียงแต่ว่าเขาเขาขางอแล้วก็เดินสามขา คือเดินแบบเดินไม่ถนัดนะคะ เดินไม่ถนัด ชีวิตของถุงทองก็อยู่แต่กับแม่สามสีนะคะ เพราะว่าถุงทองพิการถึงเขาไม่ลงจากเขาไม่ลงลงลงไปจากบ้านเลย เพราะว่าตอนนั้นอยู่บ้านไม้เก่าๆ เป็นเป็นบ้านมีใต้ถุนนะคะ ถุงทองจะจะไม่ลงไปเลยนะคะ ลงไปเล่นแค่แวบหนึ่งโดยที่มีนุกดูแลอยู่ เขาก็จะรีบขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เด็กน้อยทั้งสาม อีกอีกตัวหนึ่งลงไปอยู่ชั้นล่างนะคะ ไปขับถ่ายกระบะทรายของเขานะคะ เด็กน้อยทั้งสามตั้งชื่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ดูเด็กญี่ปุ่นมารุมกินนมแม่น้ำใสนะคะ ดู ผมม้านี่นุกก็ต้องขออนุญาตตั้งชื่อน้องเองนะคะ ผมม้านี่ชื่อมะขาม ผมม้าชื่อมะขามนะคะ แล้วก็น้องสามสีชื่อส้มโอ ชื่อส้มโอนะคะ แล้วก็น้องสลิดนุกจะให้เขาชื่อมะนาวนะคะ ให้พวกเขาเป็นสาวเปรี้ยวไปเลยนะคะ เป็นสาวเปรี้ยวไปเลย สามสาวเลยนะคะ มะขาม มะนาว ส้มโอนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นจะทำคลิปให้ชมใหม่นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ